립스틱 스틱 세우고 립스틱 스틱 세우고 어찌 난 눈이 높던지 애인이 있는 건지 살짝 시크해 보여.
안녕하세요. ตอนนี้อยู่ที่เกาหลีนะคะ อาหารมื้อแรกของเรา อุด้งแสนอร่อย แล้วตอนนี้เราก็มารอที่จอดรถ
อร่อย
เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว
โอเค
แล้วตอนนี้เรามาเจอร้านกาแฟร้าน ดู ภาษาไทยค่ะ
ขอโทษเปิดเพลงไทยด้วย
พูดไทยได้ด้วย
โอเค
มาพูดไทยพี่ดูพี่กำลังสั่งกาแฟ เดี๋ยวไปดูคนขายไปดูคนขาย
โอเค ตามไปดูค่ะหนาวมาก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 
ขอบอก
หนาวมากหนาวมาก โอ้ยมือน้องจะแข็งแล้ว
นี่คนขายพูดไทยด้วยได้ด้วยนะคะ
จะบอกว่า เดี๋ยวถ้าดูนะพี่จะเห็นว่ากล้องมันสั่นมันไม่ไหวแล้วมันแข็ง
มึงหิ้วขึ้นไปด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หิ้วไปด้วยนะ
โอเค เป็นไงคะ
นี่เห็นไหมร้านกาแฟขั้นเทพ
ค่ะ
แต่เขาเป็นคนเกาหลีนะแต่เขาบอกเขาพูดไทยได้ นี่สอบถามพี่เป็นไงรสชาติกาแฟ
เฟื่อนๆดี
เพื่อน
ไม่ใช่กาแฟชาเขียว
ไม่ใช่กาแฟ
โอ้ยโอ้ยพอได้ไหมพอแล้วนะ
อีกแป๊บเดียว
เดี๋ยวเจอกันเจอกันทริปต่อไปค่ะเดี๋ยวไปครั้งหน้า
พอแล้วโอเค ค่ะเดี๋ยวไปเจอ ใช่ใช่เดี๋ยว
โอเคเจอกัน
ไม่รู้เขาจะพาไปไหนแล้ว
สุดท้ายเราจะมา
ค่ะ
ได้เห็นเราด้วย
เขารอแล้วใช่ไหม
โอเค
짜릿짜릿 네 눈빛에 녹을 것 같아
อันนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้านฝรั่งเศสนะคะเป็นที่จุดพักที่สองของเรานะวันนี้แล้วเดี๋ยวพอแวะแข่งกันถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกลางวัน
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทัวร์ส่วนใหญ่จะมาที่นี่
อ่ะ เดี๋ยวให้กล้องช่วยแพนบ้านน่ารักๆกล้อง
คงเพราะด้วยความที่สีสันของบ้าน
ดูนะคะ
เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นิยม
นึกถึงอะไรนะนึกถึงที่ไหนนะ
ปาริโอ
มาริโอซานโตรินีใช่ไหม
เขาใหญ่
โอเค
อากาศตอนนี้ก็-20
ถึงไหมเนี่ย
내 입술에 바르고 잘 다려진 나의 셔츠 위에 살짝 묻히고 립스틱 스틱 세우고 네 입술에 맞추고 아찔아찔 소스 쇄골 위에 몰래 묻히고 엄마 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 몰래 묻히고 엄마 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 어쩌다 그리 된 건지 사연이 있는 건지 살짝 화가 나 보여. 사실 좀 미안하지만 즐기는 거 다 알아. 몰래 웃고 있잖아.
โอเค โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 안녕 하 세요
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาที่ร้านอาหารนะคะกำลังรับประทาน
อันนี้ทำอะไรอยู่
นี่พามาชิม
อาหารอะไรเอ่ย
วันนี้
เมนูไก่ทับทบี้
ทาคาบี้
คาบี้ก็คือเป็นการผัดในกระทะกันเองเลย
ทำอะไรอ่ะมันคืออะไรบ้าง
DIY เราก็จะใส่ไก่เขาเตรียมไว้ให้แล้วแหละ ใส่ไก่ใส่ผัก
นี่นะคะผัดหมี่ค่ะ
ผัด
มีน้ำจิ้ม
วิธีทำ
เราแนะนำอาหาร
โอเค
คิว เทผักลงไปผักคือข้าวนะคะ
เห็นไหมคะ ท่านเห็นเขาเอาข้าวมาเทใช่ไหมคะ
ค่ะทอน
แล้วเราก็เอาข้าวผัดค่ะผัดผัดผัด
เนี่ยคุณคล่องนะคะเนี่ยคุณเก่งนะคะ
ผัดเสร็จนะคะ
ผัดค่ะ <laughs> โอเค
เนี่ย ผัดเสร็จนะคะ
นี่ค่ะใช้ผัก
ผัดแล้วทำไงต่อ
ถ้าเราผัดเสร็จแล้วเราก็จะเอาผักมาลอง
เอาผัก
ค่ะ
ข้าวเพื่อที่จะว่าใส่ปากเนี่ยมันจะได้ไม่ร้อนมากนะคะ เป็นการห่อเดี๋ยวทำให้ดูนะคะวิธีมูมาม
อ๋อนี่คือวิธีการกินที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ต้องมูมามอย่างที่เราเคยเป็น
โอเค เป็นเหมือนนางเอก
ถึงจะน่ารักแบบนางเอกเกาหลีค่ะ
อ๋อ ต้องแบบนี้เลย <laughs> ต้องปากกว้าง โอ้โห อร่อยไหมคะ
มากค่ะ
รสชาติ โอเคไหมคะน้องแอน โอเค อร่อยใช่ไหม โอเค
ขอกินก่อนค่ะ ถ้าได้โซจูเยี่ยมนี่
โอเค โซจู
ขออนุญาตถ่ายก่อนนะคะ
หนึ่งอย่างด่วน
คุณพี่คะ แล้วคุณพี่ก็เริ่มได้เลยนะคะ
ทำยังไงบ้างคะคุณน้องค่ะค่ะเตรียมผักค่ะขั้นแรกเตรียมผักค่ะ
แล้วทำไง
เอาไปพี่
แบบนี้เหรอคะ
ค่ะ
อะไรก็ได้สักอย่าง
ตักเข้าไปในนั้น
เดี๋ยวคุณก็จะอร่อยแบบนี้ น่ากินไหมคะ
น่ากินมากเลยค่ะห่อกับผัก อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรนะคะ
สร้าง
ผักตั้งชูค่ะ
จังชู จังชู
ถูกสอนมาบอกว่าสร้างชู
นี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้เรียกว่าผับค่ะ
โอเค ผัก
ค่ะ
คือ
คือข้าวค่ะ
ข้าว Is it rice? <laughs> ต้องมุมมามนะคะเรียบร้อยไม่ใช่นะคะ
อันนี้ค่ะอันนี้
อะไรนะ
เมียกูค่ะ
เมียกูเมียกูคือ
เมียกู ก็คือซุปสาหร่ายค่ะ
อ๋อ ไม่ธรรมดาเนี่ยเมียคนนี้
วิธีการกินนะคะ วิธีการกิน
โอ้โห
ต้องมุมมานิดนึงค่ะน้องแอนผิดระเบียบค่ะระเบียบ
รู้สึกว่าทำไมแก๊งเรามันเยอะกันอย่างนี้
นี่เวลากินมันต้องมีเสียงอย่างนี้
อ่ะยังไงคะยังไงคะ อ๋อ โอเคค่ะต่อไปเราก็จะกินกันอย่างสนุกสนานนะคะ
แค่นี้ก่อนแล้วเจอกัน
ผ่านไปก่อนนะคะ
เบรกหน้าโอเคเจอกันค่ะ
โอเค ค่ะ
นางเอกละคร <laughs> นางจะสาธิตวิธีการรับประทานทาคอมบี้ที่ถูกต้อง
ค่ะก็คือกางผักนะคะ
โอเค
แล้วก็ ไก่ค่ะถ้าไม่ชอบกินหนังก็มาแกะหนังก่อนนะคะ
โอเค
ก็ข้าว
yeah
แล้วก็ กิมจิ
เขาก็จะมาเติมให้เรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ จ้า
กิมจินะคะ
โอเค
มันก็จะได้คำโตๆอย่างนี้นะคะ
คำโตๆกินเข้าไป
ซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่ถูกต้อง ต้องกินแบบมุมมามนะคะ
โมมาม โอ้โหนางโมมามได้ใจจริงๆ
โอ้ ได้ได้ได้
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ หาดูยากนะเนี่ย
음.
ถ้าทำที่ประเทศไทยโดนไล่ออกจากบ้าน
내 입술을 바르고 잘 가려진 하얀 셔츠 위에 살짝 묻히고 릭스틱 세우고 네 입술을 맞추고
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ เห็นไหมคะตรงนั้นลานสกีตอนนี้ตามอัธยาศัยตอนนี้เป็นตอนกลางคืนแล้วค่ะ
หนาวมากๆ
ตอนนี้ประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 15
นั่นคือไฮไลท์ของเราทริปนี้ สกีรีสอร์ท
ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เราพูดถึงแนะนำค่ะแนะนำ คุยมาตั้งนานยังไม่รู้จักเลยคุณโอค่ะคุณปี้ค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สกีรีสอร์ทแต่ว่าเราไม่ได้เล่นสกีเพราะว่าเราทนหนาวไม่ได้
หนาวมาก
เราต้องกระโดดตลอดเวลาค่ะ จะได้อุ่นค่ะ warm
ตอนนี้เรากำลังรอเวลาอยู่
เออ
แล้วเดี๋ยว ตั้งแต่เช้ามาเรายังไม่เข้าที่พักเลย
ทานข้าว
เที่ยวต่อ
เดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อนค่ะ
ให้ดูบรรยากาศลานสกีแบบ
พรุ่งนี้เราจะมาใหม่ใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาขึ้น กระเช้าอันเนี้ยเนี่ย
เรียกว่าอะไรนะ อะไรโดล่า
กระเช้าอันเนี้ยค่ะ
คอนโดล่า
เพื่อที่จะไปจุดชมวิวแล้วก็ไปถ่ายรูปสวยๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีเราจะเห็นรีสอร์ท
เราเห็น ฟ้า
เป็นสีฟ้าเลยค่ะ
บรรยากาศรอบๆเห็นร้านค้าไหมคะ
แค่นี้ก่อนนะ
บาย
좀 빼지 마. 가만히 둘 순 없어. 널 이러지 마. 오늘 처음 봤잖아. 립스틱 세우고 내 입술을 바르고 잘 가려진 하얀 셔츠 위에 살짝 묻히고 립스틱 세우고 네 입술을 맞추고 아찔아찔 쇄골 위에 몰래 묻히고 어머 어머.